เวลาเรียนก็เล่น เวลาเล่นเราก็ได้เรียนรู้ อยากเชื่อฟังคุณครู แต่บางทีก็ขอได้ลอง ชอบคิดชอบค้น ก็ใจมันเรียกร้อง มาเร็วมาพร้อม สนุกไปด้วยกัน อนุบาลเอิกอา อนุบาลเอิกอา ถึงเราจะตัวเล็กๆแต่เรามีพลังเหลือเฟือ อนุบาลเอิกอา อนุบาลเอิกอา จะเรื่องยากยากแค่ไหน เราสนุกได้ไม่เคยเบื่อ อนุบาลเอิกอา อนุบาลเอิกอา เอิกอาอนุบาลเอิกอา อนุบาลเอิกอา
มาแล้วครับ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับ มาแล้วค่ะ มาแล้ว
เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกเป็นเสียงเรียกของใคร
มาแล้วจ้ามาแล้ว
ปันปันมาสายอีกแล้ว
สายอีกแล้ว
สงสัยจะตื่นสายแน่ๆเลย หรือไม่ก็มัวแต่เดินตามทาง ซ้ายที ขวาทีฮะตัวใหญ่ก็อย่างเงี้ยแหละ อุ้ยอ้ายชักช้า
มาแล้วครับมาแล้วครับทุกคนโหปันปันมาแล้วครับ หวังว่าคงไม่สายเกินไปนะครับเพื่อนๆวันนี้ปันปันเนี่ยมาช้า แต่ปันปันเนี่ยก็ภูมิใจ
นี่ปันปันมาโรงเรียนสายไม่เห็นน่าภูมิใจเลยนะ
แต่ที่ปันปันมาช้าเนี่ยเพราะปันปันเนี่ยไปช่วยลูกนกตัวเล็กที่ตกมาจากรัง แล้วค้างอยู่บนต้นไม้มานะครับ แม่นกกับพ่อนกยังชมปันปันเลยว่าเป็นพี่ช้างใจดี
จริงเหรอปันปัน โอ้ย ถ้าเป็นอย่างเงี้ย เราควรจะปรบมือให้ปันปันกันนะ เยี่ยมไปเลยปันปัน
เอาล่ะ ไหนๆก็มากันครบแล้ว ยังมีอีกคนที่รอให้เราปรบมือให้อยู่นะครับ อ๋อ
ตัว
อักษรแสนดีประจำวันใช่แล้วครับ ตัวอักษรแสนดีประจำวัน คุณยอ
เรารู้จักคุณยอกันแบบยักยักษ์ไปแล้ว คราวนี้คุณยอจะมาแปลงกายเป็นอะไร ที่ตัวเล็กจิ๋วๆบ้าง ยอสระอุ งอ ยุง ยุง
โยนเลยครับ โยนเลยเอ้ยโอ้โหน่าสนุกจังเลยเนอะโอ้ยนุ่มเชียร์ใครครับเนี่ยน่าสนุกจริงๆ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะนั่นใครอ่ะเพื่อนของเราหรือเปล่าน่ะอยู่ตรงนั้นน่ะ อ่าปิดหน้าแบบนี้ดูไม่รู้เลยนะครับว่าเป็นใคร
ร้อยแก้วเคยอ่านนิทานนะคะ คนที่เป็นขโมยเขาก็ชอบปิดหน้าปิดตาแบบนี้ด้วย
หรือว่าเขาจะมาขโมยลูกบอลของเรา พวกเราหนีกันดีกว่าเฮ้ยหนีกันแล้ว
หนีดีกว่า
เดี๋ยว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 ทุกคน โอ้ยนี่เจ๋งเป้งเอง
ฮะเจ๋งเป้งเหรอ
เจ๋งเป้ง
เจ๋งเป้ง
ครับ
แล้วทำไมเจ๋งเป้งเนี่ยต้องปิดหน้าอย่างนี้ด้วยเนี่ย
นั่นสิ ตกใจหมด นึกว่าเป็นขโมยซะอีก
จริงๆอ่ะก็ไม่อยากจะปิดหรอกแต่งตัวแบบนี้นะร้อนมากแต่แม่ลิงของฉันนะสิบอกว่าช่วงเนี้ยยุงเยอะให้ใส่เสื้อผ้ามิดชิดยุงอ่ะจะได้ไม่กัด
แหมตัวใหญ่แบบเนี้ยแต่ทำไมต้องกลัวยุงที่ตัวเล็กจิ๊ดเดียวเองด้วยนะ
แต่แม่ไก่ของกุ๊กโกก็บอกให้ระวังยุงด้วยเหมือนกันนะครับสงสัยคุณแม่คงกลัวเราจะคันนะครับว่ามาแม่กระต่ายของปุยนุ่มบอกว่าขนาดเสือยังกลัวยุงเลยนะ
ฮะ
ฮะขนาด
ขนาด
ขนาด
นั้น
นั้นเลยเหรอ
นั้นเลยเหรอ
ยุงตัวเล็กแค่เนี้ยทำไมต้องกลัวกันด้วยนะ
โอ้ยนั่นสิตัวเล็กนิดเดียวทำไมต้องกลัวมันด้วยล่ะเนี่ย
จริงด้วยครับ สงสัย
ยอสระอุงอยุง ยุง ทำไมเราต้องกลัวยุง
ท่าทางแบบนี้เราเคยเป็นกันหรือเปล่าเกาเกาแล้วก็เกา เพราะอะไรนะ
โอ้ยยุงกัด โอ้ย
ยุงกัด
ยุงกัด
ใช่แล้วยุงตัวร้ายทำให้เราคันแต่ความน่ากลัวของยุงยังมีอีกนะ
มันก็จะเจ็บเป็นแผลเป็นแต่ถ้าเราเกามากๆมันจะทำให้ขยายใหญ่แล้วก็โดเคยโดนยุงลายกัดแต่กินเลือดแคนโดไม่หมดกินเลือดแล้วเป็นไข้เลือดออกหนูเคยโดนโดนตรง แขนและยายก็เอายามาทามันก็เลยหายตอนหนูขายของอยู่ยายไม่ให้หนูออกไปนอกร้านเพราะว่ากลัวยายุงกัดอีก เสร็จแล้ว
มีตรงโต๊ะไม้ไผ่
แล้วก็ตรงโซฟาใต้โซฟา
บ้านมืดๆแล้วก็บ้านโบราณด้วย ปากยุงมีเชื้อโรคเยอะมาก
เอาก็มันชอบอยู่ตรง ถังในถังขยะมัน
มันชอบกิน
กัด แล้วมันก็มากัดคนแล้วมันก็จะทำให้เราเป็นแผล
แล้วแมลงวันแล้วแมลงวันมันก็ตอม
แล้วพอต่อต่อไปเกาเกาเกาทุกวันก็จะเป็นเลือดออกมา
พอเป็นเลือดออกมาไปไปมาว่ามันกัดหมดตัวจะทำไงเอาก็ตาย
แบบนี้นี่เอง ยุงนี่น่ากลัวจริงๆ
เอ้ย
เอ้ย
ยุงตัวยุงน่ากลัว
ยุงตัวยุ่งนี่น่ากลัว
น่ากลัวจริงๆ
จริงๆ
จริงๆ
ด้วย
โอ้ยผ้าผืนเล็กแค่เนี้ยคงไม่พอพรุ่งนี้ฉันเอามุ้งมาครอบตัวแล้วออกจากบ้านดีกว่า
ฉันก็จะโปะยากันยุงมาเยอะๆเหมือนกัน เดี๋ยวผิวสวยๆของฉันโดนยุงกัดเป็นตุ่มน่าเกลียดเลยอะ
ปุยนุ่มก็ไม่สบายง่าย งั้นอย่าออกมาข้างนอกจะดีกว่าเนาะ
ฉันด้วยฉันด้วยฉันด้วย แล้วนายล่ะกุโก
เว้ย
เว้ยนายยังไม่ได้ใส่อะไรที่มิดชิดกันยุงอีกเหรอเนี่ยมาเร็วพวกเราช่วยกัน
โอ้ยเดี๋ยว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 ครับไม่เอาไม่เอาไม่เอาก็กุ๊กโกอยากมาโรงเรียนอยากมาเจอคุณครูและเพื่อนๆมาเล่นกับเพื่อนๆเหมือนเหมือนทุกวันนะครับแล้วก็ไม่อยากใส่ชุดแบบนี้ด้วยอ่ะเรามีวิธีอื่นที่ไม่ให้โดนยุงกัดหรือเปล่าไม่อยากแต่งตัวแบบนี้อ่ะ
อืมพวกเรา
จริงๆ
พวกเรา
ก็เหมือน
แล้วพวกเรา
ก็เหมือน
กันน่ะ
ก็เหมือนกันน
กัน
ฉันก็ไม่ได้อยากใส่
ะ
โอ้ย
พวกนี้เลยนะ
ทำยังไงดีอ่ะไม่อยากใส่แบบ
ยอ โอ งอ ยุง ยุงมาจากลูกน้ำครับ ลูกน้ำอยู่ในน้ำนี่ไง ลูกน้ำมีเยอะมากเลยค่ะ ยุงเกิดจากไข่ ไข่แล้วก็เป็นลูกน้ำ จากลูกน้ำกลายมาเป็นไอ้โม่งครับ
จากไอ้ม่วงกลายเป็นยุงค่ะ
ถ้าไม่อยากให้มียุงก็ต้องทำให้ไม่มีลูกน้ำ ลูกน้ำอยู่ในน้ำ เพราะฉะนั้นตรงไหนมีน้ำก็ต้อง
จัดการ มีน้ำทิ้งให้หมดเลย ยกเว้นอย่าทิ้งต้นไม้ นี่ไง
นี่มันใช่ยุงนี่
ไม่ใช่เราต้องทิ้งถ้าเจอน้ำ นี่ อ๋อจริงด้วย มาเขาช่วยยก ยกไหวเปล่า นี่ไงน้ำ เราต้องเททิ้ง
เดี๋ยวดอกไม้ก็ตายหรอก
เราเปลี่ยนน้ำทุกวันสิ นี่ไงน้ำ
โหทำไมมันใหญ่จังเลย แล้วเราจะเทออกยังไงเนี่ย
นั้นเราให้ปลาน้อยเป็นหูเป็นตาให้เราดีกว่า
ถ้ายุงมาวางไข่ปุ๊บกลายเป็นอาหารปลาเลย
ใช่แล้วเด็กๆเก่งมากเลยค่ะ เมื่อเราปิดภาชนะที่มีน้ำ เปลี่ยนน้ำในแจกันบ่อยๆ รวมทั้งปล่อยปลาไว้ในบ่อ เพื่อไม่ให้ยุงมาวางไข่ได้หมดทุกที่แล้วล่ะก็ จะไม่มียุงมากวนใจเราแน่นอน อ้อ อีกหนึ่งเคล็ดลับ ยุงน่ะไม่ชอบที่สว่างๆ แต่ชอบที่มืดๆ แล้วก็รกๆ เพราะฉะนั้น
หมดปัญหายุง
หมดปัญหายุงกัด เย้
ยุง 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 ทำไมยุงยุงจัง ทำไมยุงยุ่งจัง คัน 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 ทำเราคันไม่ไหวแล้ว คันไม่ไหวแล้ว เกา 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 ยิ่ง
เกายิ่งคัน ยิ่งเกายิ่งแดง
ยิ่งเก่ายิ่ง
ยุง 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 ทำไมยุง ยุงจัง
ไม่ยุ่งยุ่งจัง
ยุงตัวเล็กๆแต่มันมีกันเยอะๆน้ำเน่าเลอะเทอะเจ้ายุงก็ชอบไปวางไข่ ยุงกัดนิดเดียวอาจจะมีอันตรายไข้เลือดออกร้ายนะมันไม่ใช่แค่คัน ไปเลยไปไปเลยไปไล่ยุงไปให้ไกลน้ำใสๆเลี้ยงปลาไว้ยุงก็ไม่กล้ามาคอยเปลี่ยนน้ำในแจกันทุกวันคงดีนะ ยุง
ยุงไม่มียุงไม่มาไม่มายุงกวนใจ
ยุงไม่มาไม่ไม่ยุ่งกวนใจ
ยุง ยุง ยุง
ทำไม
ยุง ยุงจัง
อ้าวช่วยกันเปลี่ยนน้ำเลยครับ เรียบร้อย อืมไม่น่าเชื่อเลยนะเนี่ยตอนเด็กๆยุงจะอยู่ในน้ำพอโตขึ้นถึงมีปีกแล้วก็บินได้เนี่ย
จริงด้วยแต่ตอนนี้เราก็ค่อยโล่งหน่อยนะครับไม่ต้องกลัวยุงกัดแล้วก็ไม่ต้องใส่เสื้อผ้าปิดๆให้อึดอัดด้วยนะครับ
แต่โรงเรียนใหญ่ขนาดนี้ ยุงมันอาจจะบินมาจากที่อื่นที่ไกลๆก็ได้นะ
อืมจริงด้วยนั่นสิเพื่อนๆมีวิธีไล่ยุงกันบ้างไหมคะ
ห้ามออกข้างนอกไปตอนมืดๆ เพราะเดี๋ยวยุงมันเยอะ ทายากันยุงทุกวัน
อื
ยุงจะได้ไม่กัดเรา
ม ใช
เปลี่ยนเปลี่ยนน้ำให้แจกันทุกๆวันค่ะ
่
โอ้โห เพื่อนๆเนี่ยมีวิธีเจ๋งๆเพียบเลย อย่างนี้ต้องลองดูบ้างแล้ว
เพื่อนๆทางบ้านอย่าลืมนะครับลองสำรวจดูในบ้านของเราตรงไหนที่มีน้ำขังให้ยุงมาวางไข่ได้เมื่อเจอแล้วก็อย่ารอช้า
ต้อง
อืมเอาล่ะวันนี้ได้เวลาไปสนุกกับอย่างอื่นแล้วนะคะคราวหน้าตัวอักษรแสนดีประจำวันจะแปลงกายเป็นอะไร
ถ้าอยากรู้ก็ต้องกลับมาพบกันใหม่กับพวกเรา
อนุบาล
อนุบาลเอิ๊กอ๊าก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
ผู้หรือว่ายุงตัวเมียที่กัดเรา
ตัวเมียค่ะ
ตัวเมียค่ะ
โอ้เก่งมากเก่งมากตัวเมียกัดเรา
หนูจำได้ละ ถ้าถ้าเราเททิ้งดอกไม้ก็ตายสิ นี่ไงน้ำ
โห มันใหญ่ขนาดนี้
นี่ไงน้ำ
โห แล้วเราจะเทออกยังไง
โอ้เราจะเอาออกไงเนี่ย Yes
Yes
เย้
เย้